พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Grimguard Tactics เกมมือถือแนว Tactical RPG สนามเล็กๆ กราฟิกสไตล์การ์ตูนฝรั่งสำหรับคนที่คุ้นๆเกมนี้ครับ ผมจะบอกว่าเขาเปิดที่ต่างประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ เขาเพิ่งลง store ไทยโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับการต่อสู้เนี่ยตอนนี้มันมีโหมดเนื้อเรื่องมาแล้วนะ อยู่ด้านขวาล่างเลยนะครับ อันนี้ก็อารมณ์ประมาณแนว RPG ทั่วไปอ่ะเราก็ลง dungeon ตะลุยด่านไปเรื่อยๆ ส่วนอีกอันหนึ่งที่มันมีมาตั้งนานแล้วก็คือคำสั่ง dungeon ที่อยู่ด้านบนนะครับ dungeon ของเกมนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับมีการสุ่มๆมาตามกิจกรรมตามอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเวลาชัดเจนเลยว่าเราจะต้องลงภายในกี่วันนะครับมันมีเวลาหมดอายุอยู่ แล้วก็บาง dungeon จะมีการบอกด้วยนะครับว่าให้ใช้ฮีโร่ประเภทไหนอ่ะบาง dungeon ก็จะให้ลงหมดเลยทุกตัวอะไรแบบนั้น ก่อนจะลงไปต่อสู้นะครับเขาจะมีให้เราจัดทีมนะครับ ซึ่งเราสามารถจัดได้สูงสุด ห้า คนด้วยกันนะครับ และดูด้านบนมันจะมีเหมือนกับออร่าประจำสีประจำเผ่าอยู่ด้วยเห็นไหมถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้ buff นะครับท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องจัดสีเดียวกันหมดเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถึงจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติม ส่วนการต่อสู้ของเกมนี้ก็ค่อนข้างง่ายเลยครับ เพราะว่าเขามีแค่สอง skill ไง skill แรกก็เป็น skill กดใช้แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นข้าม turn แต่ว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้ข้าม turn เฉยๆ มันจะมี buff ออกมาด้วยนั่นเองครับ ส่วนการโจมตีธรรมดาก็คือแตะที่ศัตรูได้เลยนะครับ แล้วก็แตะย้ำไปอีกทีนึง ก็จะเป็นการโจมตีแล้วแค่นี้แหละคือเล่นค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากใช้ skill ก็ก็ตีแบบมั่วๆซั่วๆได้เลย แต่ว่าเกมเนี้ยมันมีการชนะทางแพ้ทางอยู่ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายได้ ก็คือสีแดงชนะสีเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงนั่นเองครับอ้าวแล้วตัวละครเราสีอะไรดูด้านซ้ายล่างได้ที่รูปตัวละครเรามันมีบอกอยู่ อย่างเช่นน้องคนนี้เป็นสีฟ้า แล้วในด่านเนี่ยเขาไม่มีสีแดงเลยเพราะนั้นก็ไม่เป็นไรตีๆไปเถอะไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ โอเค อันนี้เดี๋ยวเป็นสีเขียวเนาะชนะสีฟ้าผมยิงธรรมดาก็น่าจะตายแล้วลองดู โอเคเป็นไงทีเดียวตุยไปเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใช้ skill บ้างดีกว่าครับ โอเค คนนี้ครับเขาบอกว่าจะมีการเสกให้ศัตรูเนี่ยสับสน บางทีศัตรูก็จะโจมตีพวกเดียวกันเองด้วยนะ ก็แล้วแต่มันครับ บางทีก็เดินมาตีเราแบบนี้ครับ เวรกรรมสุดๆอ่ะไม่เป็นไรช่างมันครับผม คราวนี้ก็จะเป็น turn ของศัตรูเนาะโอเคทีนี้ลูกเล่นอื่นๆในสนามก็มีนะครับ อย่างเช่นพื้นแดงเห็นไหมพื้นแดงนี่คือเดินเหยียบแล้วก็จะเสียเลือดนะครับ ส่วนที่เป็นรูปโล่คือไปยืนตรงนั้นจะได้รับ buff โล่ส่วนด้านบนสุดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือน item อ่ะ ถ้าเกิดเราเก็บแล้วก็จะลด cooldown หรือว่าบางอันเนี่ยเก็บแล้วมันจะเติมเลือดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจเล่นดูด้านซ้ายบน มันมีความเร็วคูณสองแล้วก็คำสั่ง auto มาให้ข้างๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เน้นแค่เรื่องของการพัฒนาตัวละครอย่างเดียวเนาะแต่ผมจะบอกว่า auto เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ คือผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่างก็เล่นเองจะดีกว่าครับ และยิ่งเป็นเกมแนว Tactics แบบนี้นะครับ ปล่อย bot ไม่ค่อย work ทีนี้เรามาดูตัวอย่างด่านนี้กันบ้างดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าจะมีบอสอยู่ด้วยนะครับ น่ากลัวเอามากๆ ที่พื้นก็มี buff มีระเบิดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ งั้นหมายความว่าผมจะต้องเล่นตัวนักดาบก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะทำการผลักเจ้าเนี่ยไปโดนศัตรู ซึ่งไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ ลองผลักไปดูก่อน โอ้โห โดนมั้ยนะ ไม่โดนใครเลยเวรกรรมสุดไม่น่าเล่นแบบนี้เลย ไม่เป็นไรครับ พลาดไปแล้วช่างมันครับ งั้นเดี๋ยวผมเดินมานี่ เอา buff โจมตี แล้วก็ skill ใส่บอสเลยละกัน ไป โอ้โห บอสยังถึก ถึกแบบไม่บรรยะบรรยัง โอเค งั้นเดี๋ยวเจคนนี้ต่อเลย skill เออ พี่คนนี้เหมือนกัน skill โดนเปล่าไม่รู้ แงวไกลไป อ่ะไม่เป็นไรครับ งั้นก็ข้าม turn ส่วนพระคนนี้เหรอ ตีไม่ค่อยเข้าเลย แอบชาวบ้านเขาก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปบวก แอบก่อน แอบก่อน อือหือ มันตีเราแรงมากเลย เพราะว่ามันเป็นพวกสีเขียวไง ต้องเอาสีแดงชนะทางมันนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ผมเห็นนักเวทอยู่ด้านหลังสองตัว ผมยิงไปไม่ถึงอ่ะ งั้นต้องจัดการในคนแถวนี้ก่อน เออ แล้วก็เจ๊แดง เจ๊แดง ไอ้นี่ไม่ตาย งั้นก็ตัวนี้แล้วกัน โอเค ตาย มี parry ด้วย ตีไป เออ ยิงไป เอาให้ตายเป็นตัวตัวไปครับ เดี๋ยวพระนี่ผมว่าผมยืนเฉยๆดีกว่า เพราะว่าจะได้ฮิวไง พระมี ability ถ้าเกิดว่าเราข้าม turn มันจะฮิว อุ้ยไอตัวนั้นมันเข้าเอาพลังป้องกัน สวยแล้ว ค่อยๆเอาทีละตัวไป เออ มาเจมายืนนี่ skill จะแรงๆ เออ นักดาบตีไม่ถึง เดินไปทางนู้นดีกว่า กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเก็บของฮิวด้วยไง ผมเห็นผลึกสีเขียวอยู่ด้านบน เก็บแล้วได้ฮิวนะครับ ดี โอเค เหลือบอสตัวเดียวครับ เฮ้ย บอสมาตีนักธนูคนนี้ไม่เข้าเว้ย <laughs> โอเค งั้นก็ใส่เลยละกันนะจ๊ะ เจ๊ เจ๊ยิงไว้ เออ หูมัน parry รัวๆเลยว่ะ นักดาบมาสิ อย่าเอาโล่กระแทกนะ กระแทกโดนพวกเดียวกันด้วย โอเค พี่มือปืนยิงเลย เออ skill หน่อย พระ โอเค confuse ครับผม แต่ว่ามันไม่มีศัตรูตัวอื่นแล้วไง มันก็จะตีเราแน่นอน ยิงไว้ ยิงไว้ โอเค อีกทีนึง ยิง โอ้ยยังไม่ตายอีก เอาไงดี ยิงไปเลยแล้วกัน วัดดวง เออ เรียบร้อยครับผม ส่วนการต่อสู้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ arena ศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองครับ ก่อนจะไปสู้กับใครก็ดูค่าพลังตัวเองนิดหนึ่งครับ อย่างของผมคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เนาะ เนี่ยมันมีบอกอยู่นะครับ อ่ะ ลองหาคนอื่นดู โอ้โห สู้ใครไม่ได้เลย refresh เลยแล้วกัน ก็ยังคงสู้ใครไม่ได้อยู่ดี โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่า ก็คือคำสั่ง recruit นั่นเองนะครับผม เนื่องจากผมมีตั๋วนะ จากการที่เราเล่นมาในสมัยก่อนนะครับ ไอ ดี ยังไม่หายไปนะครับ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันครับ อันนี้เลย แสบตาเลยครับผม Warrior นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่มากกว่าปกติด้วยก็คือมันมีตัวบวกอยู่แบบนี้อันนี้คือเก่งกว่าปกตินะครับ มาดูอีกคนนึงครับว่าคนนี้เป็นใครเอ่ยพรีเบนนะครับเป็นฮีโร่ของเหล่า Barbarian ตู้แรกตั๋วหมดแล้วครับทีนี้ขยับมาตู้ที่สองนะครับผมมันจะใช้ตั๋วสีขาวผมมีสี่ใบงั้นก็ค่อยๆเปิดเลยกันละกันนะครับเดี๋ยวผมข้ามเลยนะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือมีแค่รถม้ามาครับอ้าวเดี๋ยวนะ เจ๊คนนี้ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้นี่นาเนาะแต่ว่าคนนี้เป็นสีฟ้านะครับคือหนึ่งตัวละครมันมีหลาย rank ไงถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าก็โอเคยังดีกว่าไม่ได้ครับแต่เราควรจะได้สีม่วงขึ้นไปนะอ้าวนี่เจ๊คนนี้ ก็คือคนที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ว่าคนนี้มี status เสริมมาด้วยครับก็โอเคใช้ได้เอาล่ะอีกสองใบ ว่าไงครับ นักดาบครับคนนี้ไม่คุ้นเลยไม่เคยใช้เลยอะข้ามข้ามข้ามอ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้ายดูซิใครเอ่ย อ้าวเจ๊คนเดิมครับเจ๊ยูริทีนี้มาดูตู้ที่สามกันบ้างครับอันเนี้ยเปิดได้ทีละห้าใบก็เปิดไปเลยกันละกันนะครับผมลองดูซิโอ้โหคนแรก Spearman สีเขียว <laughs> มันควรจะเป็นสีฟ้าขึ้นไปนะโอ้โหแล้วดูดิสีขาวล่อไปอีกสี่คนเลยทีเดียวเชียวครับแสดงว่าตู้นี้เค็มๆนะไม่เป็นไรเปิดได้อีกรอบนึงอ่ะลองดู จะเค็มขนาดไหนอ้าวได้ทาร่ามาอีกรอบนึงครับผมมีใครอีก เหมือนจะไม่มีแล้วครับนั่นไงว่าแล้วตู้นี้มันเค็มๆส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ที่เมนูซ้ายสุดเลยก็คือฮีโร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูก่อนเมื่อกี้มีสีม่วงมาไหมไม่มีเลยใช่ไหมเมื่อกี้เราเปิดมาไม่มีสีม่วงเลยงั้นเดี๋ยวอัปเกรดสีม่วงให้ดูกันละกันการอัปเกรดนะครับก็จะมีการอัปเกรดเลเวลดูด้านซ้ายล่างได้นะครับใช้ลูกตาสีฟ้าอัปเกรดเวลได้เลยหรือเอาไปลง dungeon ก็ได้เวลเหมือนกันแล้วก็จะมี Essence นะครับ Essence นี่คือเราจะต้องทำการเอาตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วไปขายมันก็จะได้รับหนังสือนี้มาแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยนะครับสมมติว่าผมอยากจะได้หนังสือเล่มเมื่อกี้ใช่ป่ะผมก็ต้องเอาเจ๊คนเดิมนี่แหละแต่ว่ามันเป็น rank สีฟ้าเนี่ยเอาไปขายครับซึ่งการขายคือกดตัวกากบาทด้านบนนี่ไงเห็นไหมจะได้รับหนังสือประจำอาชีพมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะอัปเกรดตัวไหนก็ต้องมาดูก่อนมีตัวซ้ำเยอะไหมมีตัวซ้ำเยอะนั่นแหละก็เอาไปย่อยๆๆๆขายให้หมด อัปเกรดส่วนต่อมาคือพวกอุปกรณ์นะครับผมก็แตะเข้าไปได้เลยแล้วก็อัปเกรดได้เลยแค่นี้แหละจบง่ายๆแล้วก็เกมเนี้ยมันมีบาดเจ็บด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างเห็นปะตัวเนี้ยมีสีแดงหนึ่งขีดแล้วแต่ตัวข้างๆไม่มีถ้าเกิดว่าครบสามขีดเขาจะบาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมต้องกดปุ่มลูกศรข้างๆกับไอ้หลอดสีแดงนี่แหละเขาจะพามาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วเราก็เอาฮีโร่ที่บาดเจ็บเนี่ยมาพักผ่อนนั่นเองครับซึ่งการพักผ่อนก็ใช้ระยะเวลาราวๆสองชั่วโมงนะครับและเราก็ไม่สามารถเอาตัวละครเนี้ยไปสู้ในกิจกรรมอื่นๆได้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูการอัปเกรดเมืองกันบ้างดีกว่าครับคือสถานที่เหล่านี้มันอัปเกรดได้นะท่านผู้ชมดูด้านขวาเห็นไหมครับอันนี้ผมอัพไปขั้นสี่แล้วนะครับผมเวลาอัพก็แค่มีของก็กดอัปเกรดได้เลยและการอัปเกรดเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่ามันจะเพิ่มความสามารถอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้คือ barrack เราเก็บตัวละครได้แค่สามสิบในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าผมอัปเกรดมาขั้นสูงและก็เลยกลายเป็นสามสิบหกคนอันต่อมาเขาบอกว่าจะมีการผลิต insight ได้มากขึ้นกว่าปกติครับ insight คือไอเทมสำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับ ส่วน forge หรือว่าโรงตีเหล็กนะครับจะอัปเกรดได้ สาม อย่างด้วยกัน อันแรกเลยคือทำให้ max level ของการตีบวกอุปกรณ์มากขึ้นนะครับ อันที่ สอง ก็คือจะเป็นเครื่องป้องกันอันแรกเป็นดาบนะพวกอาวุธนั่นแหละ อันที่ สอง เป็นพวกเครื่องป้องกันพวกเกราะอะไรอย่างนี้ และอันที่สามเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการผลิต essence มากขึ้น essence ก็คือไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆนั่นแหละ ส่วนต่อมาเป็นระบบกิลนะครับจะอัปเกรดได้ สอง อย่างอย่างแรกนะครับก็คือเป็น Mastery อันเนี้ยเขาบอกว่าจะสามารถเข้าไปดู Mastery ของพวกตัวละครต่างๆ ได้นะครับเมื่อกี้ผมอาจจะยังไม่ได้พาไปให้ดูเดี๋ยวพาไปให้ดูเลยแล้วกัน ระบบกิลจะอยู่ด้านขวาบนของหน้าจอนะครับผมเข้าไปแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วคนไหนที่เราเพิ่งได้มาครับเราสามารถที่จะมาอ่านข้อมูลได้แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปขั้นสูงๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลปลดล็อกมากขึ้น และเราก็จะได้รับเพชรจากการอ่านพวกข้อมูลเหล่านี้ด้วย ส่วนอีกอันหนึงที่อัปเกรดได้นะครับเขาบอกว่าเราจะได้รับทองนะครับทองที่ใช้จ่ายในเกมนี่แหละครับมากขึ้นกว่าปกตินั่นเองครับส่วนกาชาปองเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าเราจะมีโอกาสได้โบนัส contract สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เลเวลสามนะครับโบนัส contract ก็คือตั๋วที่เราใช้ในการเปิดกาชาปองนั่นแหละเขาเรียกว่า contract หรือว่าสัญญานั่นแหละนะ และส่วนสุดท้ายก็คือโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอัปเกรดได้ สาม อย่าง อย่างแรกเลยคือ จะทำให้มีเตียงนอนมากขึ้น พูดง่ายๆคือเราสามารถรักษาฮีโร่ได้มากกว่า หนึ่ง คนแล้วนั่นเองครับ ส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าจะใช้เวลาในการรักษาเร็วขึ้น ส่วนอันสุดท้ายเขาบอกว่าตัวละครที่มีการพักผ่อนมากเพียงพอ จะได้รับโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่า อยู่ที่รูปของเราเลยด้านซ้ายบนครับ เข้ามาแล้วก็ดูด้านบนต่อนะครับ มันจะมีคำสั่ง setting นะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับการตั้งค่าเสียงและภาษา ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิม ส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็มีทั้งตั้งค่าความละเอียด เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็มีลบรอยหยักอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าปรับได้ค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับ ใครที่สนใจเกมแนว tactic เล่นง่ายๆ ชิลๆ แล้วก็ลองเล่นดูได้ครับ